หกหนึ่งครับหกหนึ่ง
แล้วก็แตะไว้นะหนึ่งแพ็คยกให้หลวงตานะครับหลวงตาไม่ต้องก้มเยอะนะ นะหนึ่งแพ็คยกให้หลวงตานะครับจะไม่ต้องก้มเยอะนะครับ
ยกได้ยกเลยครับยกได้ยกเลยนะครับยกเลยยกน้ำเลยครับยกเลยครับยกยก
แพ็ควางซ้อนได้แพ็ควางซ้อนได้ครับ ได้ครับได้ไม่เป็นไร สองแพ็ควางซ้อนได้นะหนึ่งแพ็คยกให้หลวงตาเลยครับ
จะยกไหวไหมยกไม่ไหวจับครับ
หลวงตาจะไม่ต้องปวดหลังนะครับ
สองแพ็คสามแพ็คจับซ้อนกันไว้นะครับ
หนึ่งแพ็คยกให้หลวงตาเลย
ซ้อนครับซ้อนซ้อนลง ยกครับยกยกน้ำเลยครับ แพ็คเดียวยกเลยครับสองแพ็คซ้อนกันไว้นะครับ จับครับจับน้ำด้วยครับ
วางซ้อนได้นะวางซ้อนได้วางซ้อนได้ครับ หนึ่งแพ็คยกให้หลวงตานะครับหนึ่งแพ็คยกให้หลวงตานะหลวงตาไม่ต้องก้มเยอะนะครับ
ตอนนี้สาธุชนก็ยังคง มีจำนวนมากนะครับไปจนถึง แยกโพธารามนะฮะ ดูสุดลูกหูลูกตานะฮะตอนนี้คนเยอะนะฮะตรงนี้สาธุชนเยอะมากนะฮะที่เขตอำเภอโพธารามนะครับ
สมัยนะสมัยหลวงตานะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางมุ่งหน้าไปที่
จับน้ำไหมครับจับไว้ซ้อนกันไว้ครับซ้อนสาธุครับ
แยกโพธารามนะครับ
น้ำแพ็คก่อนหลวงตานะครับก่อนหลวงตาก้มเยอะนะครับหลวงตาก้มหลังนะ สองแพ็ควางซ้อนได้ครับ
สาธุนะครับจับน้ำจับน้ำจับน้ำด้วยจับน้ำด้วย อ่าจับน้ำไว้อ่านั่นแหละฮะ ที่สำคัญนะฮะอย่าลืมจับน้ำนะครับเพราะว่าหลวงตาท่านจะต้องประเคนรับประเคนน้ำนะฮะ บางคนก็
หนึ่งแพ็คยกถวายหลวงตาเลยครับ
ก้มพนมอย่างเดียวเลยนะฮะไม่จับน้ำหลวงตาก็รอนะฮะเมื่อไหร่ต้องให้จับน้ำจับน้ำด้วยนะฮะ
ป่อตังออกครับป่อตังออก
ครับตอนนี้
เป๋าตังค์ไม่มีครับเป๋าตังค์ไม่เอารับครับ
เลย
ไม่นะฮะกระเป๋าตังค์ใช่ไหมฮะหลวงตาจะไม่ อ่าเคาะเลยนะฮะถ้ามีกระเป๋าตังค์วางนะครับ
สแกนหน้าแจ้งให้ด้วยเลยครับ
กระเป๋าตังค์ปัจจัยไม่รับนะครับกระเป๋าตังค์เก็บไว้เลยนะครับกระเป๋าตังค์เก็บไว้ด้วย กระเป๋าตังค์ไม่เคาะครับกระเป๋าตังค์ไม่เคาะปัจจัยไม่รับครับ
ครับ
ไม่รับครับปัจจัยไม่รับ
สาธุนะครับ
น้ำหนึ่งแพ็คยกไว้นะครับหลวงตาไม่ต้องก้มนะหลวงตาปวดหลังนะครับปัจจัยกระเป๋าไว้ให้หลวงตาเคาะนะครับหลวงตาไม่รับนะครับ
ศูนย์สองประสานไอ้กุ้งมาแจกนมข้างรถก็ได้ ศูนย์สอง โทรสิโทรให้มันขึ้นมา
สวัสดีทั้ง หนึ่งพันแปดร้อย สี่สิบหก ท่านนะขอบคุณดาวสามสิบห้าดวงนะฮะ
ไอ้กุ้งมาแจกนมข้างรถเลย
ขอบพระคุณมากๆนะฮะที่เป็นกำลังใจให้เพจตาเป้นะครับ
ไม่ต้องยกแค่วางนี่เลยวางนี่เลย
จับน้ำจับน้ำจับน้ำอ่า
หนึ่งแพ็คยกให้หลวงตานะหนึ่งแพ็คยกให้หลวงตาหลวงตาไม่ต้องก้มนะครับ
จับครับจับไว้ครับจับไว้จับไว้นะครับ
ที่สำคัญต้องจับน้ำจับน้ำอย่างเดียวนะฮะอ่ายกน้ำยกประเคนนะ จับน้ำประเคนด้วยจับน้ำประเคนกระเป๋าไม่ได้ฮะกระเป๋าไม่ได้ไม่ได้กระเป๋าออกเออหลวง
จับน้ำครับกระเป๋ากระเป๋าไม่กระเป๋าไม่ออกครับกระเป๋าไม่เกี่ยว
ไม่งั้นหลวงตาไม่เคาะให้นะฮะนี่ฮะ ยังยังคงมี ให้เห็นอยู่นะฮะ ยังไงฝากนะฮะตามรายทางนะครับที่ดูไลฟ์สดและรอหลวงตาอยู่นะฮะ
น้ำหนึ่งแพ็คยกรอหลวงตาไว้นะครับเป็นหลวงตาไม่ต้องก้มนะ
กระเป๋า อะไรต่างๆห้ามนะฮะหลวงตาไม่เหยียบนะฮะ
ตาสองแพ็ควางซ้อนกันได้นะครับ
ซ้อนกันครับน้ำหลายแพ็คซ้อนกันเลยครับ
ถอดรองเท้านะครับถอดรองเท้าไว้ปูผ้านะครับ
หลวงตาท่านมีเมตตานะครับข้อหัวให้ทุกคนนะฮะยังไงก็ปฏิบัติตามนิดหนึ่งนะฮะ จับน้ำจับน้ำอ่าฮะ
ยกน้ำครับยกน้ำเลยยกน้ำเลย จับไว้นะครับจับไว้สาธุพอแล้วค่อยปล่อยนะครับ ยกขึ้นมาครับยกยกยกครับ
เจ้าที่นิดหนึ่งนิดหนึ่ง โอเคนะครับ
จับน้ำจับของครับจับน้ำไว้ครับจับน้ำไม่ยกนะครับจับน้ำไว้ จับไว้ครับจับไว้นะครับ
ตอนนี้ใกล้ถึงอ่าใกล้ที่จะถึงแยกโพธาราม
น้องผู้หญิงนั่งนะครับ หมวกออกครับหมวกออกจากแพ็คน้ำก่อนครับเอาหมวกออกจากแพ็คน้ำนะครับจับน้ำไว้ครับ
น้ำหนึ่งแพ็คยกไว้หลวงตานะครับตาก้มเยอะนะครับ
ยกสูงๆนะฮะหลวงตาจะได้ไม่ได้ก้มเยอะ
จับไว้ครับจับไว้นะครับน้ำจับไว้จับน้ำไว้นะครับ แพ็คเดียวยกเลยครับแพ็คเดียวยก แพ็คเดียวยกนะครับ
ได้นะระวังครับ
ฝากหลวงตาครับระวังฝากหลวงตาครับ
เวลาถ่ายภาพผู้หญิงสุภาพสตรีนะดูเป็นตัวอย่างนะครับขอนะฮะความกรุณาอย่าออกมาตัดหน้าหลวงตานะไม่ได้นะเป็นผู้หญิงนะครับโดนจะมาฝั่งหน้าหลวงตาก็ไม่ได้นะฮะ เพราะเดี๋ยวเกิดพลาดพลั้งไปแล้วถ้าไปสัมผัส
ผู้ชายผู้ชายก็เหมือนกันครับผู้ชาย
เดี๋ยวท่านจะอาบัติอีกนะฮะไม่ได้นะฮะ
ไม่ใช่ว่าเฉพาะผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันเพราะหลวงตาเดินเร็วเด็ดคน อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ตาครับยกยกครับยกครับยก
ขอเลยนะฮะโดยเฉพาะสุภาพสุภาพสตรีนะฮะ ที่ดูไลฟ์สดอยู่ด้านหน้านะครับ เอาแค่
ออกข้างๆด้านข้าง
ด้านข้าง ริมถนนพอนะครับอย่าออกมาฝั่งหน้าหลวงตาถ้าโดนองค์หลวงตาเมื่อไหร่อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แล้วก็ต้องอาบัติอีกด้วยแล้วเป็นบาปด้วยนะท่านจะบาปเองนะฮะได้รูปภาพสวยแต่เป็นบาปไม่ได้นะ นะครับเอาเอาเท่าที่
สาธุครับสาธุ
เจ้าหน้าที่เขา
ยกน้ำครับอีกขวดนึงยกเลยครับ
กันไว้ให้พอนะฮะ ขนาดตาไปเองเนี่ยเวลาไลฟ์สดยังต้องดูช่วงดูจังหวะเงาแม้แต่เงาท่านยังเหยียบไม่ได้เลย นะฮะเราก็ต้องอยู่ เจ้าหน้าที่ดูแลตลอดนะฮะ ต้อง
ยกครับยกรอเลยครับยกรอเลย
ช่วยกันนะฮะ ปฏิบัติตาม
แพ็คยกรอได้นะครับ
นะครับ ให้อย่างเคร่งครัดเลย
ก้มเยอะ
จับน้ำไหมครับจับน้ำคอแล้วค่อยปล่อยนะฮะจับไว้นะครับ
เข้าข้างเลยนะผู้ชาย
เยอะครับ เอาเรื่องไปแล้วเร่งคันเร่งให้หน่อยครับ
สาธุนะครับสาธุนะครับ
น้ำยกรอไว้เลยนะครับยกรอไว้ให้หลวงตาก้มเยอะนะน้ำยกรอยกยกไว้เลยครับยกไว้เลยครับยกไว้
จับไว้ครับจับไว้จับน้ำไว้
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงบางไผ่นะฮะ เขาเรียกอะไรนะหอจกบางไผ่นะครับ
จับน้ำไหมครับจับน้ำไหมครับยกได้ยกครับ
หนึ่งแพ็คยกไว้ยก ยกไว้ยกไว้ น้ำหนึ่งแพ็คยกไว้นะครับให้หลวงตาก้มเยอะนะ เอาแพ็คยกไปนะครับแพ็คยกได้
สวัสดีทั้ง สองพันสามสิบ ท่านนะฮะ ขอบคุณดาว
จับครับซ้อนเลยครับเนี่ยแพ็คนี้ซ้อนเลยครับ
สามสิบห้าดวงที่สนับสนุนมานะฮะ
จับน้ำไว้นะครับจับน้ำไว้ยกไหวยกเลยครับยกไหวยกนะครับ ยกรอเลยครับ
ตอนนี้อยู่บางไผ่ บอดี้พาร์ทนะฮะ
ถูกครับ
ศูนย์รวมจำหน่ายอะไหล่ยนต์ประกอบยนต์นะฮะ บางไผ่บอดี้พาร์ทนะครับ
ยกครับยกไหวยกเลยยกเลย ซ้อนครับยาย จับน้ำไว้นะครับจับน้ำที่เก้าอี้ไว้นะฮะ สาธุครับ
สาธุทุกท่านนะครับ
ยกไว้ครับยกไว้
เจ้าที่ครับนิดหนึ่ง
จับไว้ครับจับไว้
สาธุครับสาธุนะฮะ
น้ำหนึ่งแพ็คยกรอไว้เลยครับน้ำหนึ่งแพ็คยกรอไว้ ไม่หลวงตาก้มเยอะนะครับหนึ่งแพ็คยกรอไว้เลยครับหนึ่งแพ็คยกรอไว้
จับไว้ครับจับน้ำไว้นะฮะ
ถอดหมวกด้วยนะเดี๋ยวได้เข้าหัวนะครับถอดหมวกด้วย
ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวอยุธยาส้มตำนะฮะ
ไม่ต้องก้มเยอะนะครับ
จับไว้ครับไม่ต้องยกนะฮะสองแพ็ค
นี่เจ้าของร้านนะฮะ
จับน้ำครับจับน้ำเอา จับไว้ครับจับไว้จับ